สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับประจำวันจันทร์ที่ 17 เมษายน 2566 นะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยก่อนเกม ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายเลกที่ 2 นะครับเชลซีจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดเตะกันในคืนวันอังคารนะครับเวลา ตีสอง ตรงนะครับผมก็ เป็นอีกเกมหนึ่งที่เชลซีรู้สึกสถานการณ์มันจะ หลังชนฝาแล้ว หรือหมาจนตรอกเลยนะครับผมพูดตรงๆอย่างนี้เลยนะครับผมเพราะว่า มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็เป็นรายการสุดท้ายแล้วแหละที่จะมีลุ้นในซีซั่นนี้นะครับผมแล้วก็ เลกแรกมาก็ แพ้มาก่อน 0-2 เลยนะครับ ผมเลยบอกเลยไงว่า BeforeTheMatch เลกแรกเกมก่อนหน้าเนี่ยอย่าแพ้เกิน2ลูกนะครับถ้าแพ้ลูกเดียวมันยังไม่มีปัญหาไงมันยังแบบ ถูไถได้มันยังพอมีแรงฮึดได้ พอสมควรอ่ะ แต่กลายเป็นว่า แพ้ไป 0-2 งานก็หนัก นะครับผมแล้วก็ยิงเกมลีกก็แพ้ไบรตันคาบ้านอีก นะครับผมมันก็เลย ทุกอย่างมันเรื่องยากแล้วก็มันอยู่ในจุดวิกฤตจริงๆสำหรับเชลซีนะครับผมก็โอเคเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของแฟรงค์แลมพาร์ดที่ Press Conference เอาไว้นะครับผม เริ่มจากในตอนนี้นะครับผมเชลซีอยู่ ในจุดแบบ ย่ำแย่สุดๆยังไงหรือเปล่านะครับผมจุดแตกหักเลยอย่างเงี้ยนะครับผมหรือเปล่านะครับผม แลมพาร์ดบอกว่าคือเรา ไม่ได้อยู่ในจุดที่เราอยากจะอยู่ครับเนี่ยสถานการณ์ณตอนเนี้ยไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าความแตกแยกที่มีเกิดขึ้นเนี่ยคิดว่ามันเล็กน้อยนะมีเล็กน้อยมากนะครับผมแทบจะไม่มีด้วยซ้ำเราไม่ได้อยู่ในจุดที่เราอยากอยู่ผมไม่คิดว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรดีไปกว่าการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในความคิดของเขาเองนะครับผมเพราะเรามีช่วงเวลามากมายนะครับผมสำหรับช่วงเวลานั้นนะครับเมื่อพิจารณาจากผลการแข่งขันและทีมที่เราเจอเราต้องต่อสู้อย่างหนักแน่นอนว่านั่นเป็นสิ่งพิเศษ มันจะเป็นเรื่องพิเศษนะครับผม เรื่องความฟิต นะครับเหมือน หลังจบเกมแล้วเหมือนแบบมีอยู่ท่อนหนึ่งที่แลมพาร์ดเขาบอกว่านักเตะสภาพไม่ค่อยฟิตอ่ะแบบนักเตะไม่สามารถลงเล่นได้เต็ม90นาทีอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม แลมพาร์ดเขาพูดใน press conference ครั้งนี้นะ เขาพูดในก่อนเกมมาดริด เขาบอกว่า เขามีความรับผิดชอบมากนะครับผมโดยส่วนตัวเองเนี่ยเขามีความรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับผมจะไม่โทษคนอื่นนะครับ มันเป็นสิ่งที่เราต้องแก้ไขกันต่อไปทั้งข้อมูลสถิติผลลัพธ์ที่ เราจะลงรายละเอียดไปในเกมนะครับผมแล้วก็มันไม่ใช่คำถาม ในเรื่องความมุ่งมั่นของนักเตะนะที่จะมาตั้งคำถามถูกตั้งคำถามอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนเจ้าของทีมอย่างที่ผม ได้จะบอกต่อไปเนี่ยนะครับผมเพราะว่าหลังเกมเนี่ย เกมกับไบรตันอ่ะฮันยกวิท เบดักเอ็กบารี่ก็ทอตโบลี่เนี่ยเขาเข้าไปในห้องแต่งตัวแล้วก็ คุยกับ ทั้งนักเตะทั้งใครต่อใครเป็นเวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับผมในเกมนั้นน่ะ ก็ต้องดูว่าปฏิกิริยามันจะเป็นยังไงนะครับผมนะ แล้วก็เกป้าคือ ครั้งเนี่ยแปลกนะเพราะว่าทุกทีเนี่ยตอน press conference เนี่ยผู้จัดการทีมจะพูดก่อนเนี่ยแต่ครั้งเนี่ยเกป้าพูดก่อนครับแล้วก็แลมพาร์ดตามมาที่หลัง มาพูดที่หลังนะครับสัมภาษณ์ที่หลังนะครับ แลมพาร์ดคือเกป้าเขาบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติ คิดยังไงบ้างนะครับถามแลมพาร์ดนะครับแลมพาร์ดเขาบอกว่าผมพอใจในสิ่งนี้นะอาจเป็นคำวิจารณ์บ้างเกี่ยวกับเจ้าของคนเก่าอะไรนะที่แบบไม่ค่อยได้มาห้องแต่งตัวหลังจบเกมอะไรเงี้ยหรือทำแบบใกล้ชิดแบบเนี้ยนะครับผมซึ่งมันไม่จริงเสมอไปอยู่แล้วนะครับผมจำช่วงเวลาที่เป็นนักเตะได้ว่าเจ้าของทีมมาที่ห้องแต่งตัวนะครับ ผมจำได้ว่าผมมีความสุขผมไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะผม มีสิ่งที่ผมจะพูด เจ้าของทีมต้องการเข้ามาและพูดในเชิงบวกในแง่บวกกับนักเตะไว้ก่อนประมาณเนี้ยนะครับผมแล้วก็พวกเขา สามารถทำได้ไม่มีปัญหานะครับผมมันแสดง ถึงความหลงไหล passion นะครับผมประมาณนั้นและนั่นคือสิ่งแรกที่ผมชอบนะครับ บรรยากาศสำคัญขนาดไหนครับในวันพรุ่งนี้ครับแลมพาร์ดบอกว่าไม่ต้องสงสัยเลยครับ มันจะเป็นไปในเชิงบวกแน่นอนนะครับ เมื่อเริ่มเกมเนี่ย เหลือหน้าที่จากนั้นเนี่ยเราก็เล่นด้วยความ ปรารถนาอย่างจริงจังที่จะพลิกเกมนี้นะครับผมมาที่นี่ หลายครั้งเกินกว่าที่จะเข้าใจบรรยากาศจะดีมาก หลายครั้งนะครับผม เกินกว่าจะเข้าใจว่าบรรยากาศมันจะดีมากนะครับผมถึงเวลาแล้วที่เราจะ เข้าสู่สิ่งนั้นนะครับผมในเรื่องในจุดตรงนั้นประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าพวกเขาช่วยเราได้นะครับ ส่วนย้อนไปปี 2012 นะครับที่เกมแคมป์นัวนะครับผมก็ ลูกยิงของตอเรสเนี่ยที่ลากไปยิงแล้วก็หลบปิกตอร์บอลเดแล้วก็ยิงเข้าไปลูกนั้นทำให้เชลซีไป มิวนิกอ่ะนะครับผมไปรอบชิงอ่ะนะครับ แลมพาร์ดถูกเปลี่ยนตัวในเกมนั้นด้วยนะครับผมแล้วก็ ตอนเนี้ยมันเป็นโอกาสที่จะแบบ ได้นำประสบการณ์ตรงนั้นมาโชว์กับนักเตะว่าเอ้ย มันเกิดขึ้นได้นะไอ้เรื่องแบบนี้นะครับผม มีความเชื่อเพียงพอไหมในห้องแต่งตัวที่ว่าจะทำแบบนั้นได้นะครับผมแลมพาร์ดเขาบอกว่า ผมคิดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกฟุตบอลเราสมควรที่จะมาถึงจุดนี้ของการแข่งขัน คุณต้องระวังที่จะเปรียบเทียบกับช่วงเวลาในอดีตประมาณนี้นะครับผม มีสิ่งสำคัญมีเรื่องใหญ่อยู่เบื้องหลังนะที่ตอเรสยิงลูกนั้นแล้วก็ดีใจแล้วก็วิ่ง ไปรอบๆสนามอะไรประมาณนี้ครับวิ่งรอบๆนะครับผม การเริ่มต้นเรื่องราวนั้นเกิดขึ้นได้เสมออยู่แล้วเรามีโอกาสนั้นเสมอแค่ให้ความสำคัญและตอนนี้ แบบ เพื่อความเข้าใจในตอนนี้คือเราต้องทำงานหนักครับลงซ้อมในสนามอะไรประมาณนี้ครับทุกสิ่งเป็นไปได้ครับ ด้วยระยะเวลาอันยาวนานของวงการฟุตบอลเนี่ย จะอธิบายเรื่องความแข็งแกร่งของเรอัลมาดริดยังไงครับแล้วก็ผลงานใน UCL ด้วยอธิบายยังไงนะครับผมแลมพาร์ดบอกว่า เรื่องราวของมาดริดเขาไม่ได้รู้อย่างแท้จริงขนาดนั้นนะแต่ว่าเมื่อมองจากภายนอกพวกเขามีโค้ชที่ยอดเยี่ยมนะครับผม ซึ่งตัวเขาเองเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับผมก็คือน่าจะหมายถึงอันเช่มั้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าพวกเขาควรได้รับเครดิตในช่วงเวลานี้นะครับสิ่งที่ มองเห็นจากภายนอกคือแกนหลักของเขาคือมีนักเตะมีความสามารถมี จรรยาบรรณในการทำงานก็คือมีระเบียบวินัยอะไรประมาณนี้นะครับผมทักษะความเป็นผู้นำมีแรงผลักดันอย่างเช่นพวกโมดริช โครส เบนเซม่านะครับผม และคนอื่นๆเป็นสูตรที่ลงตัวดีมากๆนะครับพวกเขามีนักเตะ พวกเขายังมีพรสวรรค์เฉพาะตัวด้วยนะมีความสามารถเฉพาะตัวนะครับ และนักเตะที่พิเศษเหล่านี้เนี่ยอาจมีความสำคัญต่อความสำเร็จนะเป็นกลุ่มนักเตะโดยรวมที่ดีนะโดยรวมมองภาพรวมเป็นกลุ่มนักเตะที่ดีเลยนะครับ คุณสามารถช่วยเจ้าของทีมใน ช่วยอธิบายในเรื่องแบบความซับซ้อนของบอลอังกฤษได้หรือเปล่านะครับผมโดย มันเป็นก่อนเกมอ่ะที่ ไม่รู้ว่ามีนักข่าวคนไหนผมไม่ชัวร์นะว่าแบบไปจ่อไมค์แล้วถามโบลี่เกมที่แล้วอ่ะ โบลี่บอกเอ้ยไม่เป็นไรทีมเชื่อว่าเชลซีชนะ 3-0 แน่ๆอะไรประมาณนี้นะครับผมมีนะมีคลิปนะครับแต่ว่าผมไม่ชัวร์ มันยังอยู่หรือเปล่านะครับผม แลมพาร์ดเขาพูดตรงนี้แล้วเขาบอกว่า ก็คือจะพูดกับเจ้าของทีมอย่างตรงไปตรงมาแล้วกันนะครับผม ว่าผมมองสโมสรอย่างไรผมจะ ทำงานในสนามซ้อมและทำหน้าที่ของผมไปมันไม่ใช่หน้าที่ของตัวเขาเองที่จะมาพิจารณาหรือมารู้เรื่องเกี่ยวกับแนวคิดของผู้คนต่างๆอะไรแบบนี้นะครับผมว่าแต่ละคนคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างโบลี่กับแฟนบอล มีประโยชน์หรือเปล่านะมันหมายความว่ายังไงบ้างนะแลมพาร์ดบอกว่า มันคือ passion ของทั้งสองฝ่าย ความหลงใหลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่คิดว่าเจ้าของทีมจะมีส่วนร่วมในสโมสรและคาดหวังสิ่งอื่นใดเลยนะนอกจาก ประสบความสำเร็จประมาณเนี้ย เราประสบความสำเร็จในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาซึ่งหมายความว่า คุณต้องการมากกว่านี้ครับเจ้าของที่มีใจรักและต้องการสร้างความแตกต่างเราอยู่ในช่วงกระบวนการเริ่มต้นนะครับผม ผู้คนมักจะตั้งคำถามอยู่แล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรครับ ในตอนเริ่มต้นเนี่ย นะครับผมความหลงไหลหรือ passion เนี่ยเป็นเรื่องปกติที่เราทุกคนสามารถมีร่วมกันได้นะครับ ศึกษาเกม เชลซีกับเรอัลมาดริดปีที่แล้วหรือเปล่าหรือว่าในเลกแรกเนี่ยก็พอแล้วอะไรประมาณนี้ครับแลมพาร์ดบอกว่า ผมก็ศึกษาทั้งสองเกมนะจากปีที่แล้วด้วยนะครับผม ว่าไม่เสมอไปนะแต่ผมคิดว่าสำคัญก็คือความสำคัญก็คือมันคล้ายคลึงมากนะครับผมในเกมนั้นอ่ะ เรามีการอ้างอิงอย่างรวดเร็วในสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมเราคิดว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรามีโอกาสทำประตูได้นะ ในขณะเดียวกันมีหลายสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีกว่านี้สิ่งที่เราสามารถทำได้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ การเล่นกับบอลในแบบของเราเราต้องปรับปรุงในวันพรุ่งนี้นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องทำต่อไปและหวังว่าจะเห็นผลในของมันในเกมนะครับผมรู้ว่านักเตะเนี่ยมีความสามารถครับ ที่จะทำให้สิ่งนี้เป็นไปได้ด้วยดีนะครับผม แล้วก็ถ้าพรุ่งนี้มันไม่เป็นไปตามแผนนะพอแบบเริ่มต้นอะไรไปเนี่ยมันไม่เป็นตามแผนเลยเนี่ยจะรับมือยังไงนะครับผมแลมพาร์ดบอกว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เราจะทำทุกอย่างเรามอบทุกอย่างเลยครับ นะมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดทุกเกมที่คุณเล่นให้กับเชลซีมันคือโอกาสครับไม่มีอะไรน้อยไปกว่านี้เท่าที่ผมกังวลนะแบบเอ้ย จะกังแบบตัวเขาเองกังวลอะไรนะแต่ว่า คือ ทำทุกอย่างแล้วกันผมพูดตามเนี่ยนะครับผมเกมทั้งหมดต่อจากนี้เนี่ยมันเหมือนเกมใหญ่เลยครับเกมต่อๆไปข้างหน้าเนี่ยมันเหมือนรอบชิงหรือเกมรอบชิงชนะเลิศเกมใหญ่อะไรเลยนะครับ เพราะเราทุกคนต้องการพิสูจน์สิ่งสำคัญคือเราต้อง ทำงานต่อไปจนจบนะครับผม นี่คือสิ่งที่แลมพาร์ดพูดเอาไว้ก่อนเกมนะครับไปดูรายชื่อนะ ชีเวลแบนใช่ไหม คูลิบารี่เจ็บนะครับผมมันก็เลย มันไฟบังคับแบบอาจจะเล่นหลัง4อย่างเงี้ยนะครับผมก็เกป้าเป็นผู้รักษาประตูแนวรับปูกุเรยาซิวาโฟฟาน่าลิสเจม นะครับผมโควาซิตเอนโซกองเต้มูดิกเฟลิกซ์สเตอร์ลิงนะครับ คือคายฮาวเวิร์สเนี่ยผมไม่ชัวร์นะแต่ว่า คือเห็นซ้อมอ่ะนะครับผมแล้วมีรายงานว่าแบบทั้งกองเต้ทั้งซิลวาทั้งคายฮาวเวิร์สก็ซ้อมปกติแต่ผมไม่ชัวร์นะอันนี้ไม่ชัวร์แต่ถ้าไม่มีแสดงว่า มีอาการบาดเจ็บในช่วงซ้อมหรือเปล่านี่ไม่รู้นะแต่ภาพการซ้อมที่ แฟนๆเชลซีน่าจะดูได้นะใครเล่น Twitter อะไรเงี้ยมันจะมีภาพการซ้อมอะไรเงี้ยครับผมให้ดูอ่ะนะครับผมคายฮาวเวิร์สก็ซ้อมนะก็เห็นซ้อมปกตินะผมไม่ชัวร์นะครับแต่แบบว่าฮูสกอร์เขาใส่มาเป็นมูดิกเฟลิกซ์แล้วก็สเตอร์ลิงเลยนะครับผมก็ มีเท่าไหร่ใส่ให้สุดนะครับผม 2:00 พรุ่งนี้นะก็ใครตื่นมาดูมาเชียร์ก็ดีนะครับผมมาให้กำลังใจทีมแล้วก็ มันเป็นรายการสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าตกรอบมันก็อย่างที่พูด ไว้ใน หลังเกมเล็กแรกอ่ะมันก็ มันก็แบบคล้ายๆแบบ มันเหวงอ่ะ หวงเหวงไปเลยแบบมันไม่มีอะไรแล้วไงเพราะว่าในลีกเราก็ไม่ได้ลุ้น top four ใช่ไหม เราไม่ได้ลุ้นอะไรเลยไง อยู่กลางตารางอย่างนั้นแต่แชมเปี้ยนลีกเนี่ย มันอย่างน้อยแบบ มันมาถึงรอบ8แล้วอ่ะ นะครับผมมันก็ต้องเข้ารอบรองรอบชิงอะไรเงี้ยมันเหลือแค่2รอบใช่ไหมครับเล่นรอบนี้คือ3ใช่ป่ะนะครับผมรอบก่อนรองรอบรองแล้วก็รอบชิงนะครับผมก็เลยใส่เต็มที่ถ้าทำเต็มที่แล้วมันตกรอบอ่ะไม่ว่ากันนะครับผมก็โอเคไว้เริ่มกันใหม่ในฤดูกาลหน้า นะครับผมฤดูกาลหน้าถ้าไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรนะครับผมอดทนไปนะครับผม คือทำในลีกให้ดีที่สุดหรือ ไป คล้ายๆแบบ หักล้าง แล้วก็ให้แฟนบอลเนี่ย รู้สึกดีขึ้นก็คือ ปีหน้าเนี่ยในลีกต้องทำให้ดีอะไรประมาณเนี้ย แบบได้ลุ้นแชมป์หรืออะไรเงี้ยนะครับผมอันนั้นอ่ะมันก็จะเป็นการหักล้าง สิ่งที่ หักล้างความผิดหวังของแฟนบอลในซีซั่นนี้ได้แต่ถ้าผ่านได้ โอ้โหแต่ด่านต่อไปมันก็แมนซิตี้อ่ะมันก็เลยแบบโอ้โหดูเหมือนหนักเลยนะสายเราเนี่ย นะครับผมแต่ว่าก็สู้เต็มที่นะครับผมก็รวมพลังกันอีกรอบนึงนะครับ สำหรับทั้งแฟนบอลในสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วก็นักเตะเชลซีนะครับผมส่วนเราอยู่เมืองไทยมันก็ได้แต่ให้กำลังใจทางไกลอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ ไม่ว่ายังไงนะครับ ผลมันจะออกมายังไง เราก็ต้องเชียร์ทีมต่อไปเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ในช่วง BeforeTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนยังไงอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับช่องเชลซีช่องนี้นะครับผมก็สกอร์ออกมามันจะคือชนะเราก็ต้อง 3-0 เลยหรือว่า ก็ต้องสกอร์เนี่ยเพราะว่า เสมอมันก็ต่อเวลามันก็ต้องยิงให้ได้ไงหรือชนะจุดโทษอะไรเงี้ยมันอีกเรื่องนึงนะแต่ว่า ก็คิดก็หวังว่าทีมจะผ่านเข้ารอบได้แบบ จะเอาชนะได้อะไรเงี้ยนะครับผมทุกอย่าง แบบสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ขอให้มันเกิดขึ้นละกันนะครับผมในการที่เชลซีพลิกชนะ มาดริดแล้วเข้ารอบไปนะครับผมสำหรับวันนี้ในช่วง BeforeTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ